กรมอนามัยแนะผู้เป็นเบาหวานเลี่ยงอาหารน้ำตาลสูงเน้นคุมปริมาณข้าวและแป้งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นายแพทย์บัญชาค้าของรองอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าการควบคุมอาหารสำหรับผู้เป็นเบาหวานนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากยาเบาหวานที่มีใช้กันทั่วไปสามารถควบคุมน้ำตาลจากอาหารได้เพียง สี่สิบห้าถึงหกสิบ กรัมต่อมื้อเมื่อคิดเป็นข้าวสวยจะได้ไม่เกิน สามถึงสี่ ทัพพีเท่านั้นในขณะที่อาหารตามสั่งทั่วไปอาจให้ข้าวมากกว่า สี่ ทัพพีซึ่งมีน้ำตาลมากกว่าที่จะควบคุมได้การเปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวกล้องวุ้นเส้นขนมปังโฮลวีตจะมีใยอาหารช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้แต่ยังจำเป็นต้องควบคุมปริมาณเช่นเดียวกับข้าวขาวจึงไม่ควรนำธัญพืชมากินเพิ่มจากข้าวเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงเช่นน้ำหวานน้ำอัดลมผลไม้เป็นอีกแหล่งที่มีน้ำตาลปริมาณสูงมากจึงควรเลือกชนิดที่ไม่หวานจัดเช่นกล้วยแอปเปิลเขียวหรือฝรั่งและกินในปริมาณที่เหมาะสมณัฐพงษ์ปัญยศผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน